อุปกรณ์ในการตรวจสอบ UT ด้วย Angle Probe หรือหัวมุมมีอุปกรณ์ดังนี้ เครื่อง สาย wedge และ probe และ wedge มีสามมุมคือ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบ แท่งสอบเทียบมาตรฐาน วี หนึ่ง ใช้ในการ calibrate Remove สารช่วยทำความสะอาด Couplant สารช่วยสัมผัส แล้วก็แท่งแดกนะครับ และยังมีอุปกรณ์อื่นนะครับ เช่น ไม้บรรทัด ปากกามาร์ก ดินสอ การ calibrate Angle Probe เราใช้แท่ง วี หนึ่ง ในการ calibrate หัวหัวตรวจสอบนะครับ โดยเราจะยิงที่รัศมี หนึ่งร้อย ทำการปรับ range ให้หน้าจอเห็น สามถึงห้า Echo ทำการหา peak สูงสุดของ Echo นะครับ และชีวิตมัน เมื่อเราหา peak สูงสุดของ Echo สองลูกได้แล้วนะครับ นำเกรด A ไปตัด Echo ลูกที่หนึ่งและเกรด B ไปตัด Echo ลูกที่สอง ปรับ Velocity ให้ เอส บี เอ เท่ากับ หนึ่งร้อย ปรับ Probe Delay ให้ เอส เอ เท่ากับ หนึ่งร้อย วัดระยะหน้าหัวถึงขอบนะครับ โดยมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง นำค่าที่ได้ไปแทนค่านะครับ เพื่อหาจุดออกเสียง จากจุดออกเสียงถึงหน้าหัวนะครับ ค่าที่ได้จากการคำนวณเท่ากับ แปด นะครับ แล้วเราก็นำไปใส่ในเครื่อง เป็นค่า x value นะครับ ต่อไปหามุมที่แท้จริงครับ ทำการหาพีคสูงสุดของ Echo นะครับ นำเกรด A ไปตัดที่ Echo นะครับ นำไม้บรรทัดวัดหน้าหัวนะครับ จากหน้าหัวถึงขอบ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ มิลนะครับ นำค่าที่ได้ไปแทนค่าในสูตร เพื่อหามุมที่แท้จริงครับ นำค่าที่ได้จากการคำนวณ ไปใส่ค่าที่เป็น probe angle มีค่าเท่ากับ หกสิบจุดห้า นะครับ นี่ก็เป็นอันจบแล้วครับ การทำ drag curve นะครับ จะยิงคลื่นลงบน drag curve ที่มีรูขนาด สอง มิล โดยแต่ละรูจะมีความลึกที่แตกต่างกันออกไป เราจะทำการทำ drag ที่ สี่ ตำแหน่งนะครับ ทำ point ที่หนึ่งนะครับ หา peak สูงสุด เมื่อเราหา peak สูงสุดเจอแล้วนะครับ นำเกรด A ไปตัดเพื่อดูระยะของมันนะครับ ดี เอ ของเราก็ประมาณ ห้า นะครับ เลือกฟังก์ชัน drag นะครับ เพื่อไปทำ drag กด Record เพื่อให้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปทำจุดที่สองนะครับ ทำแบบเดียวของจุดแบบเหมือนเหมือนจุดที่หนึ่ง อันนี้คือ drag จุดที่สองครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ก็ทำเหมือนกันครับ ตามลำดับ อันนี้ก็ทำ drag curve เสร็จแล้วนะครับ โดยตำแหน่งที่หนึ่งมีความลึกที่ห้า ตำแหน่งที่สองมีความลึกที่แปด ตำแหน่งที่สามมีความลึกที่สิบห้า ตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สี่มีความลึกที่สิบสี่เนี่ย และจุดที่สี่มีความลึกที่สิบเก้า Drag curve เป็น curve ที่ใช้ในการตัดสินใจ ในการ reject หรือ accept นะครับ